สวัสดีครับผมเจ๋งเดชาโคนาโลครับผม เป็นภาพยนตร์เรื่องแรกในชีวิตครับผม ต่างดีต่างเยอะเลย ผมอาจจะร้องเพลงกับ เล่นดนตรีเนี่ยมานานจนเรารู้การทำงานของมันอะไรพวกนี้มานานผมเล่น ร้องเพลงอายุตั้งแต่18จนเนี่ยปาเข้ามาผมเดินทางมาเนี่ยปีนี้ อายุ42แล้วมันก็อยู่วงการเพลงเนี่ยมันมานานอยู่บนเวทีมานาน แต่การมาแสดงหนังเล่นละคร ภาพยนตร์อะไรพวกนี้ผมว่า มันเป็นอีกเลนส์หนึ่งที่รู้สึกว่ามันต่างกัน เพราะว่าหนึ่งคือการเล่นดนตรีเราร้องเพลง เป็นการแสดงเล่นร้องแสดงความรู้สึก ที่เราเป็นอยู่บนเวทีแต่ทีเนี้ย การมาแสดงหนังหรือแสดงละครอะไรพวกนี้คือเรารับบทบาท คือเขาให้บทบาทนี้เรามาเราแสดงเป็นตัวเนี้ยเราต้องนำเสนอตัวละครเนี้ยให้ผู้ชมเขาได้เห็น ซึ่งมันยาก สี่ป่าช้าใช่ไหมครับ ผมใช้คำว่าอย่าเตรียมตัวเลยใช้คำว่าทำการบ้านหนักหนักมากเลยเพราะว่า ได้รับบทมาเนี่ยคือหนึ่งคือเราต้องอ่าน บทโดยรวมทั้งหมดก่อนว่าเนื้อหาของมันคืออะไร ส่วนที่สองคือต้องมานั่งคุยกับ ผู้กำกับแล้วก็ทีมงานทุกคนในเรื่องนี้ว่าเขา รูปแบบของความลึกของเรื่องนี้มันเป็นแบบไหนเพราะว่าในบทที่ผมได้รับมามันเป็นแค่บริบทไดอะล็อก เท่านั้นเองแต่ความรายละเอียดของมันไม่ได้เยอะสุดท้ายคือเราต้องคุยกับผู้กำกับ ผู้กำกับเขาจะอธิบายให้ฟังเลยว่าอ๋อ ไอ้บทที่ผมได้รับมูซาเนี่ยมันเป็นยังไง และยินเนี่ยในตอนยินเนี่ยมันคืออะไร อิสลามตรงเนี้ยมันหมายความว่ายังไงในศาสนานี้ ยิน คือผีเหรอสำหรับผมตั้งคำถามนะผมก็ไม่รู้ว่ายินคืออะไรเหมือนกันแรกเนี่ยผมก็นึกว่าเข้าใจว่าเป็นผีไปอะไรไม่ได้แต่สุดท้ายคือไม่ใช่อะไรพวกนี้
ก็คือพอเราได้โจทย์มาว่าเป็นป่าช้าของเป็นกูโบเป็นของอิสลามเนี่ยเราก็ไปหาว่า เขามีความเชื่อในเรื่องอะไรกันอะไรเงี้ยฮะแล้วก็ได้เจอเรื่องของยินขึ้นมาครับก็เลยเอามา เล่าเรื่องในเรื่องเกี่ยวกับครอบครัวโดยมียินเนี่ยเป็นตัวทำให้ เกิดเรื่องเกิดราวขึ้นมาครับ
ถ้าจะแวบ ขึ้นมาในหัวแวบเดียวเลยนะพี่เอาแวบเดียวชั่ววูบเนี่ยคือ มันมีช่วงหนึ่งที่ผมไปเล่นดนตรีผมจำได้ว่าเป็นวันวาเลนไทน์14 กุมภาเลย เป็นสมัยผมยังเล่นกลางคืนอยู่นะนานแล้วไปเล่นแถวที่ ศรีราชามั้งผมไม่แน่ใจเป็นผับแห่งหนึ่งเป็นผับกึ่งเทคอะมันนานแล้วอะแล้วก็ ช่วงที่เราผมต้องเล่น2เบรกนะผมเล่นรอบค่ำกับรอบดึกอะไรพวกเนี้ย พอมาขึ้นรอบดึกเนี่ยคือเป็นช่วงจังหวะที่ เวทีผมอยู่เนี้ยฝั่งตรงข้ามก็เป็นบูธดีเจหลังบูธดีเจก็เป็นจอมอนิเตอร์ฉายบอลนะให้ลูกค้าเขาได้ดู มันก็ถ่ายทอดสดบอลแล้วเราก็ขึ้นเล่นไปด้วยพอจบบอลถ่ายทอดฟุตบอลเสร็จเนี่ย จอเขาก็จะตัดภาพฟุตบอลออกแล้วก็จะตัดภาพมาเป็นที่บนเวทีผม คือมันก็กลับด้านกันอ่ะมันก็จะเห็น ทีนี้มันมีช่วง เวลาหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าช่วงท้ายๆเบรกที่ผมจะจบโชว์แล้วเนี่ย เหมือนวงผมมีอยู่4 คนนะบนเวทีอ่ะผมก็เล่นแล้วผมรู้สึกว่าระหว่างผมกับ มือกีตาร์เนี่ยผมก็ร้องไปแล้วผมเผลอไปดูจอ มันมี ผมใช้คำว่ามันแทบไม่ถึงวิอ่ะที่ผมเห็นอะไรพวกนี้นะ เหมือนเราเห็นว่ามีผู้ชายแต่งใส่เสื้อขาวยืนเต้นอยู่ระหว่างผมกับมือกีตาร์ ในจอนะ แล้วผมก็หันมามองเงี้ยก็หันกลับไปทีมันไม่มีอ่ะ อันเนี้ยมัน ผมไม่รู้จะยังไงดีอะไรเงี้ย มูซานะครับ ให้อธิบายใช่ไหมพี่ให้อธิบายมูซาเป็นผู้ชายที่ รักครอบครัวครับมีภรรยาแล้วก็มีลูกวัย8 ขวบ ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันมูซาพื้นฐานคือเป็นสตันแมนในเรื่องนะครับสตันแมนแล้วก็ มีภรรยามีลูก ออกมาใช้ชีวิตอยู่ครอบครัวเองโดยที่ออกจากบ้านบ้านพ่อก็คือ เป็นบ้านของอิสลามพ่อเป็นอิสลามเป็นเคร่งศาสนา เราก็มาใช้ชีวิตอยู่ บทรวมของมูซาคือ ทำทุกวิถีทางทำอะไรก็ไล่ก็แล้วแต่เพื่อครอบครัว ไม่ว่าจะ แลกด้วยอะไรก็ตาม การทำงานใช่ไหมครับ การทำงานผมว่าทีมของไฟสตาร์ทีมที่ทำเรื่องญินนี่คือเขา โปรครับคือทุกอย่าง มันไวมากไวจนเกินกว่าที่เราคิดเพราะเราก็เคยผ่านงานการ แสดงละครมาแล้วประมาณหนึ่งรู้สึกว่าเหมือนการใช้ 4 คิวเนี่ยเป็นการ 4 คิวที่รู้สึกว่ามันไวจนเราคิดว่าเฮ้ยมันไวได้ขนาดนี้เลยว่ะแค่หนังแบบตอนหนึ่งเรื่องหนึ่งเนี่ย ผมรู้สึกว่าโอ้เขามืออาชีพมากแล้วก็การทำงานขั้นตอนเขาค่อนข้างวางระบบไว้ดีแม้กระทั่ง ถ้าผมจะพูดถึงในฉากแอคชั่นก็เขาก็ save เราดีมาก มีอาจารย์มาช่วยฝึกสอนช่วย save ช่วยบอกช่วยสอนทุกอย่างให้ถือว่าเป็นกองที่สุดยอดครับ
คือพอเป็นหนังที่ มีกลิ่นอายของความเป็นอิสลามเลยก็อยากได้ตัวเอกที่มีลุค ประมาณอย่างนี้ครับมีหนวดมีเคราหน่อยอะไรครับแล้วก็คือในเรื่องเนี่ยมันเรื่องเกี่ยวกับครอบครัวนะครับเป็นหัวหน้าครอบครัวที่ต้องปกป้องครอบครัวเพราะนั่นคือมันต้องมีเรื่องของความแข็งแรงของร่างกายนะครับ <coughs> ซึ่งลุคของพี่เจ๋งเนี่ยเขาได้แล้วอย่างหนึ่งขาดไม่ได้คือ ต้องมีรู้สึกเป็นมีผู้ชายที่ดูอบอุ่นดูแลรักครอบครัวเพราะนั่นคือ ดาราศิลปินในเมืองไทยผมว่า <coughs> ในที่ตรง character ผมว่าก็มีพี่เจ๋งนะครับที่ น่าจะตรงที่สุด คือ <coughs> จากที่หาข้อมูลมานะครับคือยินเนี่ยคือในเรื่องของเชิงศาสนาเนี่ยคือ มันไม่มีเรื่องของผีเรื่องของวิญญาณแต่ยินคือสิ่งที่ อันนี้จากข้อมูลที่หามานะครับคือสิ่งที่พระเจ้าสร้างขึ้นมาพร้อมๆกับมนุษย์นะครับอาจจะสร้างก่อนด้วยซ้ำนะครับซึ่งยินก็คือปีศาจหนึ่งตนที่อยู่ในโลกคู่ขนานกับมนุษย์ครับมากระซิบข้างหูมาหลอกมาอะไรได้มาคอยชักนำให้ถ้าเป็นยินที่ร้ายก็อาจจะเป็นมาคอยชักนำให้คนทำ ไม่ดีได้อะไรอย่างเงี้ยครับหรือถ้ายินเป็นยินที่ดีก็อาจมีการมาปกป้องนะครับ ซึ่งยินตามความเชื่อคือยินอยู่รอบๆตัวเราตลอดแต่เรามองไม่เห็น แต่ยินสามารถมองเห็นเราได้ตลอดเวลา
การสื่ออารมณ์ครับผมว่า ในบทของ part ครอบครัวการสื่อที่เราจะให้คนรู้สึกว่าเฮ้ย เนี่ยมันคือครอบครัวแล้วก็รักลูกรักเมียความอบอุ่นที่เรามีต่อลูกต่อเมียเนี่ยผมว่านี่ก็ยากสองในบริบทที่เรา ต้องแสดงความรู้สึกที่เรา อัดอั้นแล้วหรือเหมือนเราระบายออก กับพ่อเราเนี่ย มันก็เป็นสิ่งที่ยากในเรื่องของซีนอารมณ์เพราะว่าการที่เราจะได้อารมณ์สิ่งเหล่านี้ มันต้องมาจากความรู้สึกจริงๆซึ่งในความเป็นจริงแล้วเราไม่มี moment นี้ ใน moment ในเรื่องแต่ต้องไปดูนะว่ามันคืออะไรเงี้ยผมจะไม่ spoil แต่มันเป็น moment ที่ผมเองไม่ได้มีความรู้สึกนี้ แต่เราต้อง เอาภาพนี้ขึ้นมาในหัวแล้วมันต้องเป็นให้ได้ แล้วมันต้องจริงให้ได้ซึ่งมันยากมากๆครับ
สวัสดีค่ะ มิมี่ฤทัยภัทรค่ะ จากภาพยนตร์เรื่องสี่ป่าช้าตอนยินค่ะ รับบทเป็นมาเรียมค่ะ มาเรียมก็จะเป็น character ที่เป็น คุณแม่เป็นชาวบ้านทั่วๆไปธรรมดาธรรมดาคนนึงค่ะ ก็เป็นคุณแม่ที่เป็นแม่บ้าน full time เลย ก็จะคอยอยู่บ้านเลี้ยงลูก ดูแล ที่บ้านทำกับข้าว แล้วก็ดูแลแม่สามีที่ป่วยติดเตียงเวลาที่สามีไปทำงานนอกบ้านด้วยค่ะ ก็ต้องเตรียมตัว โดยการแบบว่า ครูสอนเวิร์กช็อปอะค่ะ ก็จะให้มี่อะไปช่วยคุณแม่ทำกับข้าวทำงานบ้านทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อที่จะได้เอามาปรับใช้กับในเรื่องได้ค่ะ ตอนถ่ายของยินนะคะ ก็ตอนของมี่เนี่ยก็คือไปถ่ายในสถานที่ถ่ายทำจริงเลย ก็คือเป็นบ้านที่เซตขึ้นมา แต่ว่าถ่ายในย่านมุสลิมเลย ซึ่งตอนถ่ายไปเนี่ยก็จะมีเสียงละหมาดอะไรมาจริง ๆ ก็คือให้ feel มากๆเลยค่ะ แล้วก็ตอนถ่ายทำเนี่ย ก็บรรยากาศในการทำงาน พี่ๆทีมงานทุกๆคนก็น่ารักค่ะ แล้วก็เห็นว่าเรื่องนี้แบบเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกของหนูด้วย ทุกคนก็เลยให้คำแนะนำแล้วก็คอยสอนค่ะ
คือ <coughs> ก็ดีใจครับที่ได้ทั้ง3คนมาแสดงในตอนของญินครับคืออย่างทุกคนหนึ่งเลยคือทุกคนมีความตั้งใจ ทุกคนทำการบ้านมาว่าได้รับบทบาทนี้แล้วเขาก็ทำการบ้านต่อว่าโอเคได้อยู่ในซีนนี้ต้องเล่นแบบไหนยังไงแล้วทุก <coughs> อย่างพี่เจ๋งเนี่ยคือเขาต้องฝึกทั้งแอคชั่นมีทั้งดราม่ามีทั้งความ การใช้ภาษา ทาง บทสวดของศาสนาด้วยอย่างเงี้ยเขาก็ไปทำการบ้านมาส่วนน้องมิมี่ซึ่งก็ต้องเล่นเป็นแม่ที่บอกว่า ดูแลครอบครัวอบอุ่นด้วยแล้วก็เป็นตัวทำให้เกิดเรื่องทั้งหมดมาคือดีใจทั้งหมดทุกคนมีความตั้งใจมากเลยครับอุปสรรคอาจจะด้วยเรื่องของเวลานะครับเพราะว่าเราก็ถ่ายกันเยอะอยู่เหมือนกันคิวแอคชั่นมันก็ต้องใช้เวลาในการถ่ายทำเยอะอาจจะต้องมีการซ้อมต้องมีอะไรพวกนี้เยอะนะฮะแต่ว่าถ้า อุปสรรคจากภายนอกอะไรไม่ค่อยมีแต่อย่างคือถึงมันจะเกิดปัญหาอะไรทีมงานเราก็ค่อยช่วยค่อยๆแก้กันไปค่อยๆแก้กันไป
ถ้าถามเอาทีละคำตอบใช่ไหมพี่ถ้าสมมติว่าข้างหน้ามีหนังแบบแอคชั่นอะไรมาอย่างนี้ไหมผมว่ามันต้องรอดูโอกาสและจังหวะมากกว่าเพราะว่าอย่างตอนนี้คือผมก็ งานคอนเสิร์ตมันก็เต็มทั้งปีแล้วเงี้ยแล้วก็ถ้าให้พูดกันแบบไม่โกหกกันก็คือตอนนี้ผมเองก็ยังถ่ายละครอีกเรื่องหนึ่งซีรีส์ก็อีกเรื่องหนึ่งทับซ้อนกันอยู่เงี้ยคือเดือนเดือนหนึ่งเนี่ยคือค่อนข้างจะหนักหนาสำหรับผมมากๆเงี้ย ก็ต้องรอดูจังหวะรอดูโอกาสสำหรับผู้ใหญ่หรือผู้จัดที่เขาอยากจะ ติดต่อผมหรืออยากจะลองได้ร่วมงานกันกับผมเนี่ยก็ต้องรอโอกาสนั้นดูครับ ว่าคิวได้ไหมโอกาสเราจังหวะได้ไหมเรามีเวลาที่มันแบบ ร่วมงานกันได้ไหมอะไรพวกนี้คือผมไม่ได้ปิดโอกาสตัวเองนะคืออะไรที่มันติดต่อมาหรืออะไรพวกนี้เราก็ลองมาคุยกันดูลองปรึกษากันดูแต่อีกอันนี้คืออะไรนะ
แนวที่อยากจะ
แนวที่อยากจะเล่นใช่ไหม เนี่ยไอแนวที่อยากจะเล่นมันเป็นเรื่องที่ยากมากเลยนะผมเป็นคนชอบดูหนังฝรั่งสไตล์พวก เท็กซัสซีซอพวกหนังพวก หวีดเขมือบคนพวก Wrong Turn พวกอะไรพวกนั้นนะ ผมรู้สึกว่าผมอยากเล่นเป็นในพวกนั้นนะ พวกที่แบบรู้สึกว่าปิดหน้าปิดตาผมเข้าโรงรัง ปิดไม่ต้องเห็นเป็นคนที่แบบ ลึกลับลึกลับแล้วแบบ เป็นพวกแบบโรคจิตฆ่าแบบโหดเหี้ยมอ่ะ ผมอยากเป็นอย่างนั้นผมรู้สึกว่าผมดูแล้วผมรู้สึกว่าไอ้บทพวกนี้ มันไม่พูดเยอะ มันแค่ใช้แววตา กับพละกำลังกับท่าทางที่ต้องทำมันออกไป หรือความจิตที่มันมีอยู่เงี้ยผมรู้สึกว่าบทพวกนี้ผมอยากลองมัน ซึ่งในหนังไทยบ้านเรามันยังไม่มี แล้วรู้สึกว่าการเขียนบทพวกนี้ยาก เพราะว่าหนึ่งเรื่องเอฟเฟกต์พี่เห็นใช่ป่ะหนังเมืองนอกเอฟเฟกต์แบบแม่งสักผ่าล่างทุกอย่างแม่งต้องแบบดูแบบเชี่ย ตกใจอะ คือผมเคยคิดเล่นๆนะผมเคยวาดบทของผมเองเนี้ย ว่าประมาณแบบเหมือนลอกๆไอ้เท็กซัสซิกซอมาประมาณว่าผมแม่งในวัยเด็ก แม่คลอดในโรงฆ่าสัตว์ แล้วเหมือนแบบเป็นหมู่บ้าน ไกลโพ้นพวกต่างจังหวัดที่กันดารอ่ะ อาจจะเป็นลุงร้านขายของชำหรือป้าร้านขายของชำรู้จักแล้วสงสารเก็บมาเลี้ยงเอามาใช้งาน ตามที่ต่างๆนู่นนี่นั่นแล้วเราก็เติบโตมาในแบบที่แบบ ไม่ได้รับการดูแลอาจจะมีแบบปากแหว่งเพดานโหว่มีพิการเดินขากระเพกหน่อยดูไม่สมประกอบเท่าไหร่เงี้ยแต่รู้เรื่องเงี้ยดูเหมือนแบบแค่มีไว้ใช้งาน แล้วอาจจะมีฉากที่แบบพวกวันหนึ่งมีเด็กกรุงเทพแก๊ง ที่ต้องมาอาจจะมางานศพญาติในต่างจังหวัดเนี้ยแต่กูไม่อยากมาก็จะมีตัวกูส้นตีนตัวแบบสายไฮโซ นางเอกพระเอกตัวที่แบบอย่างนั้นที่แบบในเรื่องที่แบบฝรั่งที่พี่เห็นกันอะไอ้พวกตัว7-5 คน 7-8 คนอะไรพวกนี้มาแล้วมาแบบเจอแล้วมาดูถูกมาพูดจาเหยียดหยามไปทำน้ำถูพื้นมาหมกใส่แล้วแม่งก็ด่าถุยน้ำลายรังเกียจนู่นนี่นั่นอะไรพวกเนี้ยแล้วสุดท้ายมึงมานู่นนี่นั่นจนกูกลายเป็นแบบเกิดแบบ ไปกระตุ้นปมบางอย่างแล้วเหมือนไล่ฆ่า ในสถานที่ที่แบบมึงหาความช่วยเหลือไม่ได้ ต่อให้มึงตะโกนเรียกใครก็ไม่มีเพราะมันอยู่ที่กันดารมากๆแล้วฆ่าแบบทีละตัวนี่แบบขอแบบโหดๆอ่ะ ผมแทบอยากจะแบบมีฉากแบบ จับคอกดอยู่กับกำแพงแล้วจับกรามปากล่างแล้วกระชากออกอย่างเงี้ยแบบ ผมคิดไปอย่างนั้นเลยนะคือผมแม่งแบบอยากทำอะไรที่แบบหนังไทยมันไม่มีอ่ะเอาแล้วกันเอามันไม่มีอ่ะใครมีก็ทำให้หน่อยแล้วกัน ใครคิดว่าถึงอ่ะ ใครมีถึงใครทำถึงเอฟเฟกต์ฆ่าแบบแขนขาดแบบเอาเลือดไส้ตับตุงแบบเหมือนหนังฝรั่งอย่างนั้นอ่ะพวก Wrong Turn อ่ะบอกผมเลยผมขอเล่นเป็นตัวเนี้ย
จริงๆแตกต่างกันไม่เยอะค่ะ ก็ อย่างเรื่องเนี้ยค่ะเป็นแบบภาพยนตร์ผีใช่ไหมคะแล้วในเรื่องเนี่ยมี่ก็จะมีบางตอนที่โดนผีเข้าสิงซึ่งตรงเนี้ยก็ต้องทำการบ้านหนักพอสมควรเพราะว่า เราอ่ะก็ไม่เคยเจอผีมาก่อนแล้วยิ่งเป็นผียินด้วยผีจากไฟเราก็ต้องแบบจินตนาการสูงมากๆคือก่อนอื่นเลยเนี่ยมี่ก็ต้องแบบ ไป search Google ดูก่อนเลยว่ายินหน้าตาเป็นยังไงเป็นตัวยังไงอะไรเงี้ยพอดูปุ๊บเราก็ เป็นยินเป็นอมนุษย์อะค่ะที่เป็นไฟเป็นสิ่งที่พระเจ้าสร้างขึ้นตามความเชื่อของศาสนานะคะก็ มี่ก็คิดว่าถ้าเกิดตัวละครถ้าเกิดตัวยินเนี่ยมาสิงในเรา ซึ่งเราไม่เคยเห็นสิ่งนั้นมาก่อนมันเป็นอะไรที่ยากมากๆมี่ก็เลยแบบเหมือนใช้จินตนาการบวกกับใช้ประสบการณ์ต่างๆที่ได้เคยดูหนังผีมาบ้างหรืออะไรมาบ้างแล้วก็ ลองเอามาขายให้พี่เต๋าดูอะค่ะว่า ได้คุยกับพี่เต๋าก่อนที่จะถ่ายอะค่ะว่าแบบพี่เต๋าคือพี่ภูมิกับนะคะก็คือหนูจะบอกว่าพี่เต๋า หนูอะจะลองเล่นแบบนี้แบบนี้ฉากนี้นะพี่เต๋าซื้อไหมถ้าพี่เต๋าซื้อหนูก็โอเคเล่นแบบนั้นแต่ถ้าเกิดพี่เต๋าว่าไม่พี่ว่าอันนี้ยังแบบ ยังดูไม่สมจริงหนูก็จะแบบลองขายอีกแบบนึงมาคือเราเตรียมมาหลายๆแบบค่ะ ใช่ค่ะก็ในตัวอย่างเลยฉากที่หนูรู้สึก กดดันเรียกว่าท้าทายดีกว่าค่ะท้าทายมากที่สุดของหนูก็คือฉากที่หนูอ่ะต้องโหนสลิงคือฉากนั้นอ่ะเป็นคือแบบปราบเซียนของหนูเลยเพราะว่าไม่เคยขึ้นสลิงมาก่อน แล้วก็ คือตอนขึ้นสลิงอะค่ะหนูก็ต้องแบบระวังเรื่องในเรื่องของความบาดเจ็บเพราะว่าเขาก็จะมีพี่ๆคอยช่วย save ร่างกายเราไม่ให้เราบาดเจ็บใช่แล้วหนูก็กลัวคอหักด้วยเพราะในฉากอะหนูแบบถูกลอยขึ้นมาจะถึงเพดานแล้วก็แบบพลิกคว่ำลงมาอย่างเงี้ย หนูก็แบบ <laughs> ก็กลัวอยู่ค่ะแต่ว่าก็ผ่านมาได้ด้วยดีค่ะแล้วก็ ซีนที่ ในฉากที่เห็นนะคะใส่สลิงลอยขึ้นมาแล้วก็จะโดนยิน จับล็อกไว้ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะหนูเล่นคนเดียวนะคะแบบในบางอันบางเทคหนูเล่นคนเดียว ซึ่งหนูต้องออกแรงมากกว่าคนปกติเพราะอย่างถ้าบางทีเรามีคู่เล่นด้วยอ่ะเราก็จะรู้ว่าเขาแบบล็อกเราหรือเขาทำอะไรเราแล้วเราก็ค่อยออกแรงสู้อย่างเดียวแต่ณตอนนั้นอ่ะคือหนูเล่นคนเดียวหนูก็เลยต้องแบบล็อกเกร็งแขนเอาไว้แล้วหนูก็สู้เองซึ่งมันเหนื่อยกว่าเล่นกับคู่เล่นนะคะ ใช่ค่ะ หุยพี่เจ๋งอะเหรอ เอ้าพี่เจ๋งนี่นะ <laughs> ก็ ทำงานกับพี่เจ๋งนะคะพี่เจ๋งก็น่ารักค่ะแล้วก็เป็นสุภาพบุรุษด้วยอันนี้หนูจะเล่ามีอยู่ซีนหนึ่งก็คือ มันมีซีนที่หนูแบบนอนเฉยๆไม่ได้ทำอะไรแบบแค่นอนหลับธรรมดาแล้วพี่เจ๋งอ่ะคือไปทำอะไรมาแล้วก็แบบ ซีนนั้นคือพี่เจ๋งแบบเหงื่อโซกมากๆเพราะว่าบ้านอ่ะแบบไม่ได้มีแอร์ไม่ได้มีพัดลมอะไรก็คือแบบร้อนมากๆเหงื่อโซกเหงื่อท่วมตัวเลยแต่พอสั่งคัดปุ๊บพี่เจ๋งบอกพุ่มกับบอกทีมงานบอกทุกคนว่าแบบรีบเอาพัดลมให้น้องเร็วรีบเอายาดมให้น้องเร็วเดี๋ยวน้องเขาเป็นลมน้องเขาร้อนหรือเปล่าเอาให้น้องเลยหนูก็แบบหนูนอนชิลมากหนูแบบพี่เจ๋ง <laughs> พี่เป็นห่วงตัวเองก่อนพี่จะเป็นลมอยู่แล้ว <laughs> หนูแบบเอาเลยเอาเลยพี่เอาพัดลมไปเลย <laughs> เป็นสุภาพบุรุษค่ะน่ารักดีค่ะ ค่ะก็ฝากถึงแฟนๆทุกๆคนนะคะรวมถึงคนที่ติดตามช่องทางนี้ด้วยค่ะก็อยากให้ทุกคนเข้ามาดูภาพยนตร์เรื่องสี่ป่าช้ากันนะคะเรื่องภาพยนตร์เรื่องสี่ป่าช้าเนี่ยเป็นเรื่องราวของผู้กำกับทั้ง4ท่าน4ตอนแล้วก็ป่าช้าทั้ง4แห่งก็ในแต่ละ part นะคะก็จะเล่าเรื่องไม่เหมือนกันมีทั้งเป็นหนังผีที่เป็นสยองขวัญน่ากลัวเลยแล้วก็หนังผี comedy แล้วก็หนังผี action แล้วก็หนังผีดราม่าก็รับรองว่าครบทุกรสแน่นอนค่ะแล้วก็ไม่ควรพลาดสักตอนเลยก็อยากให้ทุกคนมาติดตามชมกันนะคะภาพยนตร์เรื่องสี่ป่าช้าค่ะ10 เมษายนนี้ทุกโรงภาพยนตร์ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับผมก็ สี่ป่าช้าอย่างที่เห็นโปสเตอร์เนี่ยครับผมมันจะมีอยู่4ตอนในเรื่องเดียวนะครับผมเองก็ รับบทหนึ่งในเรื่องนี้เป็นมูซานะครับในตอนของญินก็อยากให้ทุกคน มาดูเรื่องนี้ครับเพราะว่าทางไฟสตาร์ทางผู้กำกับเองเขา นำเสนอเรื่องนี้มาอย่างที่บอกครับทางค่ายไฟสตาร์ขึ้นชื่อเรื่องหนัง สยองขวัญหนังผีหนังที่มันดูแล้วน่ากลัวมากๆเนี่ยผมก็อยากเชิญชวนทุกท่านไม่อยากให้พลาดนะครับ10 เมษายนทุกโรงภาพยนตร์ครับ4ป่าช้าครับ
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม
มันเคยมีใครติดอยู่ในโลกของญินไหมบัง
ไม่เคย เพราะกูก็เพิ่งทำครั้งแรกเหมือนกัน